สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเรื่องด่วนด่วนด่วนเอามาเล่าสู่กันฟัง อันไหนที่เป็นกระแสที่สังคมติดตามทางสังคมสนใจ เราจะหยิบยกมาอย่างประเด็นนี้เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะด่วนถึงด่วนที่สุดเกิดเหตุการณ์สดสดร้อนร้อนๆกรณีสี่กออย่างว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะกรณีเหตุเกิดที่สี่กอเอาอย่างนี้มาดามหน่อยตอนกลางๆเดี๋ยวจะเอาคลิปตัดคลิปมาให้ฟัง ก็เป็นว่าคลิปนี้มาดามหน่อยทำคลิปขึ้นมา เดี๋ยวประมาณสองทุ่มประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มของเมืองไทยเย็นนี้คืนนี้เรามาคุยกัน มาขยี้กันอีกอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องคะอย่างที่บอกมาดามหน่อยขึ้นหัวข้ออย่างที่ว่ายังไม่ทันขาดคำแตกเป็นแตกยูทูบเบอร์ข้างกายอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะฟาดได้ฟาดเลยนะไชยพล เหตุการณ์นี้นายแน่มากอ่ะอันนี้ยกความดีความชอบให้ไชยพลก็แล้วกัน เดี๋ยวให้คลิปเสียงเป็นการอธิบาย บางคนอาจจะได้ยินแล้ว บางคนอาจจะไม่ได้ยิน บางคนอาจจะตกช็อตเด็ดแบบนี้ไม่เป็นไร มี เอฟ ซี ส่งมาให้มาดามหน่อยดูมาดามหน่อยก็เลยตัดบางช่วงบางตอนมาให้ฟังกันค่ะพี่น้องค่ะอย่างที่รู้กันเหตุเกิดด่วนแบบนี้ วันนี้มันมีการเกิดเหตุว่ามียูทูบเบอร์ข้างกายอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะก่อนหน้านั้นมาดามหน่อยเคยทำคลิปอยู่ ในกรณีที่บอกว่าโอเค ถ้ายูทูบเบอร์ทำงานตรงนั้นไปทำมาหากินตรงนั้นทำงานหน้าเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็จะไม่คุ้มกับการที่เรามีปัญหา เพราะว่าคุณไปทำงานหน้าเดียวมันก็จะอยู่ยากขึ้น ยังไม่ทันขาดคำอย่างที่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แล้ว วันนี้เกิดเหตุการณ์กรณีที่ยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่เกาะติดสถานการณ์ลุงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะถือว่าช่องใหญ่มีการแตกคอแตกหักแตกเป็นแตกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะในกรณีที่อาจจะเป็นเพราะว่ามีการตั้งกฎมาดามหน่อยให้ให้ความสำคัญอยู่ที่ว่าการทะเลาะกันการที่มีปัญหาการขัดแย้งกันการที่มีปัญหาซึ่งกันและกันในกลุ่มยูทูบเบอร์ข้างกายนะพี่น้องนะมันแน่นอน ซึ่งพวกเราก็คงคิดว่าร้อยพ่อพันแม่ไปอยู่ตรงนั้น แน่นอนมันมีปัญหากันอยู่แล้วกับพี่น้องค่ะและที่สำคัญก็คือมาดามมาดามหน่อยเพิ่งทำคลิปไปเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี่เอง แต่มันก็ยังไม่ทันได้ขาดคำมันก็เกิดเหตุการณ์แตกเป็นแตกอย่างที่ว่านะคะแต่แตกแตกคราวนี้ มาดามหน่อยยกให้ไชยพลแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเออนายแน่มากเออนายพูดถูกใจเออนายพูดแบบนี้ถือว่าโอเคถูกใจล่ะให้ใจไปเลยล่ะในเหตุการณ์นี้นะพี่น้องนะของไชยพลเดี๋ยวค่อยฟังคลิปกันการที่ทำบางคนได้ได้ฟังแล้วแหละเพราะว่ามีการอ่าไลฟ์สดระหว่างลุงพลป้าแตนอย่างที่ว่าแต่เราตัดช็อตเด็ดมาให้ฟังมันก็เกิดเหตุการณ์ยูทูบเบอร์มีการขัดแย้งกันอย่างที่ว่าพอขัดแย้งกันคนหนึ่งก็เหมือนกับว่าโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่าโดนผู้ที่ใกล้ตัวลุงพลกลั่นแกล้งแล้วก็ กลับบ้านไปประมาณมันก็เลยเกิดเหตุการณ์กับพี่น้องค่ะอันนี้คือหยิบยกมาเพราะว่าแตกเป็นแตกอย่างที่ว่าเหตุการณ์นี้ก็คือยกให้ไชยพลถือว่านายแน่มากกันแล้วกันเหตุการณ์นี้นะพี่น้องนะเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยยกให้ไชยพลทำถูกต้องไชยพลถูกต้องแล้วถูกต้องเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนเนี่ยพอมาตั้งกฎกติกาพอมาตั้งนู่นมาตั้งนี่ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์กฎกติกาไม่ว่าจะเป็นเพราะค่าใหญ่เพราะค่ากลางเกินไปหรือเปล่าค่าผู้ใกล้ชิดค่าผู้กลุ่มชีวิตเขาค่าผู้ปกป้องค่าผู้ โปรเทคค่าผู้ที่ถวายหัว คนอื่นมาแล้วอาจจะเหมือนกับว่าโอ้ต้องมาขออนุญาตหรือต้องมากราบงามๆฉันก่อนนะก่อนที่ทางคมทางพิประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็เป็นการแตกแยกคนเราความที่ขีดจำกัดมันมีทุกคนค่ะพี่น้องค่ะพอขีดจำกัดมันหมดแล้วแน่นอนมันเป็นการแตกหักแต่โอเคนะภายในเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่สิ่งที่ทุกคนมองโซเชียลมองสังคมมองนี่ก็บอกว่าโอเคร้อยพ่อพันแม่ไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนมันมีปัญหากันแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ประมาณทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มเรามาขยี้จุดนี้กันต่อค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาคลิปไปฟังฟังคลิปที่มาดามหน่อยตัดต่อมาอ่าบางส่วนแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะไปฟังคลิปจริงก็คือทางช่องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยไม่ได้ไปดูทางช่องลุงพลป้าแตนหรือโอมมนโอมอะไรทำนองของลุงพลป้าแตนขณะเดียวกันมี เอฟ ซี ส่งมาให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็ไปรับฟังก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะ
ได้มาลาลุงที่บ้านหรือเปล่านะครับ ก็ให้ เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะครับ เข้าไป ถามกัปตันดัมซิ่งเองนะครับว่าได้ได้มาลาลุงหรือเปล่าได้มาลาลุงป้าหรือเปล่านะครับ นะ ก็เห็นบอกว่ามีอะไร อยู่ๆก็บอกว่า จะมากลับบ้านนะครับมีภาระ มีหน้าที่มีงานอะไรที่ต้องทำหลังจากที่ให้คนอื่นดูแลมานานนะครับ ก็เห็นบอกว่าอยากจะกลับไปดูแล ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะมันกลับไปดูแลอะไรนะครับ เพราะเราเพราะลุงเองก็ไม่เคยได้ถามนะว่ากัปตันทำงานอะไรที่บ้านนะครับ รู้แต่ว่าเขามาเป็นยูทูบเบอร์ นะครับกัปตันบอกอย่า ยังทำคลิปอะไรอ๋อได้ครับยังทำคลิปได้นะครับ คือมันมีประเด็นอยู่ว่านะครับ นะที่ เมื่อวานนะครับตัวลุงพลเองนะครับ ได้ดูนะครับได้ดูคลิปต่างๆของ ช่อง YouTube นะครับของแต่ละช่องนะครับ ก็จะมีภาพนะครับ ก็จะมีภาพนะครับขึ้นไปแปะ นะครับ ไปแปะทำหน้าปกทำหน้าคลิปนะครับเป็นภาพที่ เอาภาพที่ไม่ใช่ภาพปัจจุบันนะครับเป็นภาพที่ไม่ใช่ภาพปัจจุบันนะครับ ไปแปะ เหมือนกับทำคอนเทนต์ทำเป็นเรื่องราวสตอรี่ในคลิปนั้นนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านกกอก มีภาพลุงพลอยู่ด้วยมีภาพป้าแตนอยู่ด้วย พอเข้าไปดูนะครับพอเข้าไปดู พอเข้าไปดูปรากฏว่า ถ้ามันไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ที่อยู่หน้า
เขาช่วยในเรื่องนี้คืออยากให้ป้าแบ่งเบาภาระของป้า นั้นให้เข้าใจป้าถึงรอให้ทุกคนมาคุยที่บ้านป้าบอกแล้วนะคะป้าบอกแล้วแต่ถ้าขึ้นหัวข้ออะไรที่มันบอกคนใกล้ชิดอะไรพวกนี้มาคุยที่ป้าเข้าใจไหมคะทุกคนนะป้าพูดหมดจด
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาจังหน่อย
เอาไม่ต้องหาลุง
หันมาจังหน่อย
คุยสนุกสนานอยู่แล้ว
หันมาจังหน่อย
อ่ะหันก็เจอสิ
เอาอย่างนี้นะครับ สำหรับพี่อ๋อนะครับ สำหรับพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับ ลุงพลขอเตือนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรอย่าเพิ่งไปลงอะไรที่มันรุนแรงนะครับ นะผมรู้นิสัยพี่อ๋อเป็นคนแบบไหนนะครับ นะเพราะฉะนั้นพี่อ๋ออย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะนะครับ คุยกันก่อนนะครับ
โอ้ย
อย่าเพิ่งไปสร้างประเด็นอย่าเพิ่งไปลงไลฟ์สดหรือทำคลิปอะไรที่มันรุนแรงนะพี่อ๋อนะ ถ้าตราบใดที่พี่อ๋อยังอยู่กับลุงพลนะครับ พี่อ๋อต้องฟังนะครับฟังเหตุและผลนะครับอย่าเอาความใจร้อนมาตัดสินนะครับ นะพี่อ๋อรู้ตัวว่าพี่อ๋อทำอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่อ๋อต้องระวังนะครับ พูดอะไรออกไปแล้วนะครับคำพูดมันจะเป็นนายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเตือนนะครับเตือนสติพี่อ๋อนะครับ
เขาบอกว่าลุงหลักพูดแรงมาคุยกับป้าค่ะลุง
อ่า ผมไม่ลุงไม่ใช่เป็นคนพูดแรงครับผมลุงเป็นคนพูดเสียงดังนะครับจะชัดเจนนะครับ
เออ นะ
ไม่ถือว่าเป็นการพูดแรงนะครับ ถ้าคำพูดแรงๆลุงพลจะพูดหลังไมค์นะครับอันนี้เป็นการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำนะครับเพราะฉะนั้นลุงขอฝาก
เอาจริงนะคะ อ่า พี่อ๋อรักลุงลุงก็รักพี่อ๋อนะลุงพอแล้วลุงน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันมาก่อนหันมาก่อนจะคุยด้วยแป๊บนึง คืออย่างนี้นะครับ
ลุงขับรถอยู่
ผมต้องฝากขับรถก็ไม่ได้ไปจับอะไรดีป้าแตน ลุงพลก็พูดอย่างเดียว คืออยากให้พี่อ๋อนะครับกลับไปคิดนะครับกลับไปคิดว่าที่ผ่านมานะครับ เราอยู่กันแบบไหนนะครับเมื่อก่อนลุงพลเคยพูดเตือนสติพี่อ๋อแบบไหนนะครับ ให้กลับไปคิดนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรที่ ทำให้ เอฟ ซี ที่ติดตามพี่อ๋อต้องมีปัญหาปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกัปตันลำซิ่งจะกลับบ้านนะครับ
พอแล้ว
เพราะเหตุอะไรนะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับเข้าไปติดตามไปถามกัปตันลำซิ่งเองนะครับอย่าไปตีโพตีพาอย่าไปแปลงสารนะครับ อย่าไปพูดอะไรให้ช่องอื่นเขาเสียหายนะ
นะพอแล้วลุงบอกไปคุยกันหลังไมค์ได้แล้วพอแล้วลุง
มันก็
โอเคนะคะ
มันก็พอกับป้าแตนอธิบายแหละ
ป้าอธิบายนะป้าอธิบายด้วยเหตุด้วยผล
โอเค ถือว่าชัดเจนนะพี่น้องนะ ถือว่าชัดเจนนะ ยกนิ้วให้ไชยพลก็แล้วกัน เออ นายแน่มากล่ะไชยพล เหตุการณ์ที่นายออกมาพูดแบบนี้ ถือว่าโอเคล่ะ ผิดคือผิดถูกคือถูก แล้วเราก็จะได้รู้ว่าการที่คุณคิดอะไรในใจกับใครบางคนที่คุณกล่าวถึง มันก็คนที่มี อ่าอ่าฟังแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่เขาก็รู้ล่ะค่ะว่าสิ่งที่คุณพูดถึงเป็นอะไรอย่างไรคุณคิดในใจคุณอธิบายถือว่าเป็นการอธิบายความในใจออกมาแหละนะไชยพลนะถือว่าคุณแม่ เห็นด้วยก็แล้วกันนะคุณแม่เห็นด้วยก็แล้วกันแต่ติอย่างเดียวในคลิปนี้ติอย่างเดียวเพราะคุณทำการไลฟ์สดแล้วก็คุณมาเถียงกันอันนี้ก็คือให้เบาได้ก็เบานิดนึงนะเพราะว่าเหตุการณ์ที่คุณทำการไลฟ์สดเนี่ยทุกคนเขาก็ได้ยินได้ฟังตรงนั้นการที่จะตกลงจะไลฟ์สดอะไรยังไงถ้าจะทำด้วยกันก็ตกลงกันก่อนนะเออฉะนั้นก็คือสิ่งที่คุณพูดวันนี้ในคลิปนี้ถือว่านายได้ใจกันแล้วกันอย่างน้อยๆก็คือมาดามหน่อยก็ถือว่าถูกต้องครับนะไชยพลคุณพูดถูกต้องอันนี้เห็นด้วยกับคุณเป็นอย่างยิ่งนายแน่มากโอเคค่ะพี่น้องค่ะทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มเรามาขยี้ตรงจุดนี้กันอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะคุณจะถ้าคุณฟังดีๆในคลิปนี้คุณจะเห็นอะไรแง้มๆเห็นอะไรอยู่เรามาวิจารณ์วิเคราะห์มานำเสนอมาพูดคุยมาแชร์ ในช่วงมาดามหน่อยทำการไลฟ์สดกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ